ผมไม่รู้ว่าช่วงเวลาชีวิตเบญจเพสของพวกคุณเป็นยังไง แต่สำหรับผมคงเป็นชีวิตที่น่าสมเพชที่สุด ผมชื่อโอครับ ตำแหน่งที่แขวนคอผมอยู่คือเจ้าหน้าที่บัญชี ทุกๆวันผมไม่ค่อยยี่หร่ากับอะไรๆ ทั้งงานที่ซ้ำซากจำเจ เพื่อนร่วมงานที่เหมือนหุ่นไร้วิญญาณ และหัวหน้าที่ถูกจ้างมาเพื่อสร้างความกดดันลูกน้อง แต่หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ทุกๆอย่างในชีวิตผมก็เริ่มเปลี่ยนไป
เฮ้ยพี่ทำอะไรกันอ่ะ
อ้าวเนี่ยดูดวงให้น้องๆเขาอยู่เนี่ยเป็นดวงเกี่ยวกับตัวเลขนะแม่นด้วยแหละดูด้วยกันก่อนไหมเนี่ยจะได้รู้ไงว่าเราชีวิตเป็นยังไง
แม่งงมงายว่ะเนี่ยแค่ตัวเลขไม่ถึงสิบตัวแม่งยังบอกเชื่ออะไรได้วะ
ไอโอ มึงพูดอย่างเงี้ยเท่ากับลบหลู่ศาสตร์แห่งตัวเลข กูขอทำนายเลยว่า ตั้งแต่มึงออกจากประตูนี้ไปอ่ะ เลขเก้าจะทำให้ชีวิตมึงหายนะหายนะ
โอ้ย อุ้ยใครแม่งมาราดน้ำไว้วะเนี่ยโคตรเจ็บเลยแม่งเลือดไหลอีก เดี๋ยวจัดการเอง
เอองั้นกูไปก่อนนะ
แต่งั้นเดี๋ยวเข้าเข้าไปก่อนเลยแล้วกันนะ
เจอกันเว้ย
พี่พี่คิดตังค์ครับ เท่าไหร่ครับพี่
ทั้งหมด ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ชิบหายแล้วกระเป๋าตังค์หายไปไหนวะ ทำไงดีวะเนี่ย
ผมขอสั่งใส่กล่องอีกที่นะกะเพราไก่นะ
ได้ค่ะ เอาเฮ้ย ไอเด็กบ้า ไอเด็กเป็ด
เลขเก้าจะทำให้ชีวิตมึงหายนะ
โอ้ดูนี่สิคะเฟิร์นได้ใบลดราคามาไปทัวร์เกาหลีอ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูกมากเลยนะ
เนี่ยโดนเขาหลอกยังไม่รู้อีกเหรอพอเอาเข้าจริงๆนะมันก็เสียอีกสองสามหมื่นนะ แล้วอีกอย่างอะพี่ว่าประเทศเกาหลีอะไม่มีอะไรดีนักหนาก็เผยพวกดาราแม่งก็บินมาทำหน้าแถวปากซอยเรา
นี่หาว่าเฟิร์นโง่ไม่พอใช่ไหมพี่โอลามไปถึงดาราเกาหลีที่เฟิร์นชอบ
เฟิร์นหัดเป็นคนมีเหตุผลซะบ้างสิ
อ๋อที่นี่พี่หาว่ามีเหตุผลมากใช่ปะที่พี่ด่าหนูเนี่ยถ้าพี่มีเหตุผลนะเราคงอยู่ด้วยกันไม่รอดหรอก
เฟิร์นจะไปไหนอ่ะจะไปไหน
จะไปไหนก็ได้โตแล้ว
เอาเข้าไป ชีวิตกู perfect บอสครับมีอะไรเหรอครับ
อ่ะโอมาก็ดีละนั่น เก้าอี้มี นะ
ครับผม
เนี่ยงานที่เราทำอ่ะมันผิดอีกแล้วนะบริษัทออกเช็คไปแล้วด้วยก็เสียหายไปหลายแสนอยู่ นะ
พี่ครับผมขอโทษครับขอโอกาสโอกาสอีกครั้งนะครับ
โอกาสโอกาสกี่ครั้งแล้วเนี่ย พี่ว่าพี่คิดดีแล้วนะ ก็พี่ว่าโอเก็บนี้ไว้แล้วกันก็พี่ว่ามันคงเปิดโอกาสให้โอได้ไปเจอได้ไปทำอะไรอีกหลายๆอย่างอ่ะ
พี่สวัสดีครับ
เออพี่
มาเลยชีวิตกูมันซวยอย่างนี้วะ
ไปไปเยอะเลยมาวะ
เฮ้ย ทำไมของมาอยู่ตรงนี้ได้วะ ห้อง มันอะไรกันนักหนาวะเนี่ย ชีวิตกูมันจะซวยไปมากกว่านี้ไหมวะ เออมีอะไรวะ
เฮ้ยไอโอแฟนมึงโดนคนเมายาบ้าจับตัวอยู่อะตรงท้ายซอยหอมึงอะ
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
จริงสิวะ
ชิบหายแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
เข้ามานะเว้ย
พี่โอช่วย
มึงอย่าเข้ามานะเว้ย
ช่วยฟันด้วยค่ะ
มึงอย่าเข้ามานะเว้ย
ใจเย็นครับ ใจเย็นนะครับ
มึงอยู่ตรงนั้นเลย
ใจเย็นพี่อยากได้อะไรครับพี่บอกผม
มึงเสนอหน้ามากแล้วใช่ไหม อ๋ออีนี่แฟนมึงใช่ไหมถ้ามึงอยากได้แฟนมึงคืนน่ะมึงเอาเงินไหมกูเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วมึงเอาอีนี่ไป
โอ้
เออเป็นยังไงบ้างล่ะเอ้ยไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกหรอกเองนอนพักไปเถอะคือพอดีพี่ก็เป็นห่วงอะนะแล้วอีกอย่างคือพี่ก็จะมาขอโทษเองด้วยแหละที่วันนั้นน่ะพี่ทำนายเรื่องไม่ดีกับเองไป
พี่ทิพย์สวัสดี แต่สิ่งที่พี่ทำนายมันเป็นจริงนะครับ
จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้ดูดวงแม่นอะไรหรอกแต่ว่าคนอื่นที่เขาชอบอ่ะเพราะว่าพี่ก็พยายามจะพูดแต่สิ่งดีๆให้เขาฟังกันเขาก็เลยชอบ
แต่เลขเก้าที่พี่ทำนายให้ผมอะมันตามหลอกหลอนผมไปทุกที่นะครับ
มันไม่ใช่หรอกโอ ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเองอ่ะมองข้ามสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเองไปต่างหาก พี่จะบอกให้นะ ในชีวิตคนเราเนี่ยสิ่งที่ผ่านเข้ามาเนี่ย มันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายมีทั้งความสุขความเศร้า มีทั้งความรักความเกลียด แต่เองอ่ะกลับหลงลืมไป แล้วก็เลือกจำในสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตเข้ามาในความคิดตัวเองไอ้เลขเก้าเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้นำพาความหายนะมาให้กับโอหรอก เพียงแต่ว่าโอนั่นแหละเอาไอ้เลขเก้าเนี่ยไปผูกกับเรื่องร้ายๆที่โอเจอมาก็แค่นั้นเอง
ผมต้องขอบคุณพี่อาทิตย์มากเลยนะครับที่ช่วยเตือนสติผมอะ ถ้าวันเนี้ยผมไม่ได้มาเจอพี่นะ ชีวิตผมอะคงฟุ้งซ่านไปอีกนานเลย
ไม่เป็นไรหรอกโอโอก็นอนพักไปเถอะจะได้หายเร็ว
พี่โออ่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ๆอ้าวสวัสดีจ้าแหมน่ารักซะด้วยเออพี่ว่าพี่รบกวนเวลาเองแค่นี้ก็พอแล้วล่ะเองจะได้พักผ่อนนะ เออใช่ลืมบอกไปเลยหัวหน้าน่ะเขาฝากให้มาตามเองไปทำงานด้วยนะเขาบอกว่าขอโทษด้วยที่เขาไล่เองออกอ่ะเขาหยิบแฟ้มสลับกัน
โหจริงเหรอครับพี่
อืมแล้วเจอกันที่ออฟฟิศนะอืม
สวัสดีครับ
พี่คะสวัสดีค่ะ
ไปละ
พี่โอ
เป็นไงเราอ่ะ
ที่ผ่านมาเฟิร์นขอโทษนะคะที่เฟิร์นอ่ะชอบขี้วีนขี้เหวี่ยงขี้นอยใส่พี่โออะค่ะดอกไม้เฟิร์นซื้อมาเยี่ยม
อืมสวยจังเลยครับนี่ซื้อเองเลยเหรอครับ
เปล่าค่ะคือเฟิร์นเอากระเป๋าตังค์อะค่ะที่พี่ฝากไว้ที่เฟิร์นนะคะไปซื้อ
อ้าวตกลงมันอยู่กับเฟิร์นเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โถพี่ก็หาตั้งนานนะครับ
พี่โอช่วงนี้ปิดเทอมอะยังไงไปอยู่หอเพื่อนเฟิร์นก่อนก็ได้นะยังไงเรามีที่อยู่แล้วเดี๋ยวค่อยย้ายไป แป๊บนึงนะคะ พี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีพี่ดูดวงอาจารย์เลขเจ็ดฐานเก้าสนใจจะดูเปล่า
สนค่ะพี่โอมาดูดวงกัน
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะน้องดูดูหน้าแฟนเราเนี่ยดูหมองๆค้ำๆไปนะรู้สึกว่าต้องมี
ทำไม
ไม่ต้องทายครับผมไม่อยากดูแล้วครับไปแล้วครับ
ปัญหาอะไรสักอย่างแน่ เอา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 เฮ้ยเขาไปแล้วอะ
ไปแล้ว
เอาพี่โอจะไปไหนอ่ะ
นี่คือผม
รอเฟิร์นด้วย
ที่พร้อมจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่จะก้าวหลุดพ้นจากวังวนแห่งโชคชะตา แต่นี่จะไม่ใช่ตัวผมที่จะก้าวไปตามคำทำนายอีกต่อไป
แล้วคุณล่ะยังจะบ้าดูดวงอยู่หรือเปล่า